ครับสวัสดีครับ ผมลุงนัทหรือว่าเจ้าของสวน MNUP สวนนะครับ วันนี้เราก็พามา ดู ต้นกล้าที่เราเพาะ ที่เรามาใส่ถุงดำเตรียมไว้ลงอีก 4-5 เดือนข้างหน้านะครับ ประมาณกลางเดือนพฤษภาคม เราก็จะทำการปลูกใหม่ก็จะมีทั้งบาฮี สีเหลืองแล้วก็โคนิซี่อย่างละ50ต้นนะครับ เดี๋ยวกลับหน้ากล้องให้ดู อันนี้คือบาฮีสีเหลืองนะครับ อันนี้จะมีเบมอยู่ 4-5 ต้นนะครับ แล้วก็มีบาฮีแดง ต้นตรงนี้จะเป็นโคเนซี่เนี่ย โคเนซี่นี่ต้นอวบดีมากนะครับ ที่มารุ่นเดียวกันฮะ บาฮีช่วงเล็กๆอยากจะโตช้าหน่อย แต่ว่าก็ สมบูรณ์ดีทุกต้นนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ อาจจะมี บ้างแต่ว่าอย่างต้นนี้อาจจะ ตอนนี้ก็รัดดีแล้วนะครับ เริ่มแตกใบจริงแล้วนะครับ อันนี้ก็เริ่มแตกใบจริงนะครับโคเนซี่ ก็มีหลายต้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเอาได้ไปปลูกสักต้นสองต้นก็ได้นะครับ ก็ราคาก็มาคุยกัน นะครับ อันนี้เป็นบาฮีสีเหลือง เริ่มแตกใบจริงแล้วเหมือนกัน ดูโคนของโคเนซี่นะ แต่โคเนซี่เนี่ยเวลา ลงดินแล้วเนี่ย มันจะโตช้ากับ โตช้าฝ่า บาฮีนะครับ บาฮีเนี่ยตอนนี้ตอนเล็กๆเนี่ยโอ้โหไม่อยากจะโตนะฮะ พอลงดินแล้วจะไปปืดๆเลย2 ปีเนี่ย ออกลูกอะ่ะ แต่ของเรานี่ตอนนี้งวดนี้ลงแลบอิหร่านทั้งหมดนะครับ ไม่มีของ DPD ถ้าจะมีก็ พวกเบมพวก ใบฮีแดงนี่นะครับ อันนี้ใบฮีแดง4ต้น อันนี้เบมอยู่5ต้นนะครับ เบมนี่ก็แตกใบดีนะครับ เขาบอกใบไม่ชอบน้ำเหมือนของผมนี่รดแฉะตลอดนะครับ ครับ ครับความ เห็นหรือว่า ความคิดของเรามันไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเราไม่ต้องเริ่มต้นตอนนี้เราจะไปเริ่มต้นตอนไหนล่ะครับ เพราะเรายังมีโอกาสอยู่ นะครับ มันก็ไม่ได้นานเกินรอ แล้วก็อินทผลัมเนี่ยอายุยืนนะครับ ยืนกับเราเยอะเลย ถ้ามันไม่เป็นไรตายซะก่อนนะถ้ามันอยู่ของมันไปนะ30-40 ปี เราก็ต้องทนนะต้องคอย แต่คอยนะ2 ปีไม่นานนะครับ ลืมแป๊บเดียวนะครับ2 ปีแล้ว ครับสวัสดีครับ ฝากกดติดตามในช่อง MNUP ส่วนด้วยนะครับครับสวัสดีครับ